ครับมาถึงวิธีการใช้งานของเจ้า HGI HT820D นะครับผมตัวนี้จะเป็น non contact เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อด้วย ฉะนั้นระยะการวัดเนี่ยจะอยู่ที่ได้ถึงประมาณ 5-7 เซนติเมตรนะครับ วิธีการใช้งานหลังจากใส่ถ่าน AA 2 ก้อนที่ด้านล่างไปแล้วนะครับ จะมีแบตเตอรี่ส่งมีอยู่บรรจุอยู่ในกล่องมาให้แล้วด้วยนะครับ กดปุ่มยิง 1 ครั้งนะครับ เพื่อเริ่มการใช้งานหน้าจอจะติดขึ้นมา ปุ่มโหมดตรงกลางมีไว้สำหรับสลับระหว่าง Surface และ Body นะครับ Body จะเป็นการวัดอุณหภูมิ ของ มนุษย์ปกติทั่วไป 36.2 โอเคนะครับ ปกติไม่มีไข้นะครับ ถ้ามาที่ Surface เราจะไว้วัด พวกอุณหภูมิของสิ่งของต่างๆ อันนี้ผมลองยิงกาแฟให้ดูนะครับ 49 แต่ถ้าเราใช้เป็น Body อ่ะ ยิงไปปุ๊บมันจะขึ้นว่า High เนื่องจากว่าอุณหภูมิสูงกว่า 43 องศาขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นโหมด Body เนี่ยจะวัดเป็นค่าตัวเลขไม่ได้ จะต้องใช้เป็นตัว Surface นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ปุ่มตัวหลอดไฟตรงกลางจะมีไว้เปิดปิดไฟ LED นะครับ กดค้างไว้ 2 วิ ไฟจะหายไปนะครับ กดค้าง 2 วิไฟจะกลับมา ปุ่มโหมด นอกจากใช้เปลี่ยน Body กับ Surface แล้วเนี่ย หากกดค้างไว้ 2 วิจะเป็นการเปลี่ยนภาษา ซึ่งก็จะมีเป็นภาษาจีน และก็ภาษาอังกฤษ นะครับผมเผื่อไปกดโดนก็ให้กดปุ่มโหมดค้างไว้ 2 วินะครับ ก็จะกลับมาเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม ส่วนปุ่มซ้ายนะครับผม กดค้างไว้ 2 วิเช่นกัน F1 เป็นการเลือกระหว่างองศาเซลเซียสกับองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ซึ่งบ้านเราก็จะใช้เป็นเซลเซียสโดยปกติ F2 เป็นการตั้งอุณหภูมิเผื่อจะต้องวัด ผ่านวัตถุต่างๆ ก็คือจะเป็นการเผื่ออุณหภูมิมาไว้ที่แล้วแต่นะครับ ได้ตั้งแต่ปกติก็คือเป็นอุณหภูมิตรงจนถึงบวก 5 องศาหรือลบ 5 องศา นะครับ ส่วน F3 คือการเปิดปิดเสียง on off นะครับ โดยปกติผมก็จะ on ไว้นะครับ กดปุ่มยิงก็จะกลับเข้ามาที่โหมดปกติ นะครับ ใช้งานง่ายๆครับ มีใช้แบตเตอรี่ 2A ก็คือเป็นแบตเตอรี่ที่หาได้โดยปกติทั่วไป แล้วก็ response rate ตัวนี้ อยู่ที่ 0.5 วินาที ซึ่งถือว่าน่าจะเร็วที่สุดในตลาดแล้วล่ะ นะครับผม ถ้าสนใจยังไงก็ลองสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ดูได้นะครับ หรือมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ